อะไรอ่ะ กูมี duelist อ่ะกูเล่นตัวอะไรอ่ะ
มึงเล่น
ไม่ต้องเล่น
Cypher มึงเล่น Cypher เล่น Cypher เล่น Cypher
ไม่มี
เอ้า
โอ้ไม่
ตัวอะไรได้
เกโก้เกโก้เกโก้เอ้ย smoke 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 ขอร้อง smoke
โอ้ย
นั่นไง smoke ผมเองก็ smoke เลย
เออยังไงก็ขอ smoke ก็พอ
smoke Jett ไม่ได้เหรอ smoke
สกีดีไหม
Jett ก็มี smoke ไม่ใช่เหรอ กูเก็บให้เก็บให้ เบียร์
เฮ้ยเฮีย
เดี๋ยวไปไม่ไปเลย
เก่งเกมเบาอ่ะ
Spike planted.
ก็ว่าถึงเกมเบาไอ้เกมแม่งต่ำโอ้โหครึ่งหนึ่ง
พ่อมึงตายมืดตึ๊บเลยเย็ดแม่
โอ้โห
ไอ้สัตว์ทำเหี้ยตรงนั้นอ่ะ
Last player standing.
โอ้
จริง
ไอ้บุ๋มมันจะกระโดดเลยนักหนา
โอ้ย
เฮ้ยกู เล่น smoke แต่กูยังไม่
Last player standing.
smoke เลย
โอ้ยเฮีย เออมันโง่ไง มันโง่ไง
กูเก็บเอง
พีคดิ
mawinchannel
เขาเรียกว่าหลอกเราเลย
มีเดีย
mawinchannel ให้โอกาสอีกรอบ
ได้เลยเพื่อน
โยนอะไร เอออีกตัว เออ โอ้ยชิบหายโคตรควาย
Last player standing.
โอ้ ไอ้เหี้ยกู เฮ้ยได้ด้วยไอ้เหี้ย
มันมาบีมาบีมันมาบี
รู้แล้ว มัน smoke มันไป C หรือเปล่า สวย
I've got your trail.
มืดตึบเลย
ประตูประตู
ไม่ต้องชนะแล้ว
หลงแม่ง
อะไรวะเก็บเอาให้หน่อย เก็บเอาให้หน่อยเก็บเอาให้หน่อย ไม่ต้อง
เออใจเย็นพี่
มี smoke โอเคนะ
เขาเรียกว่า smoke หลอก
ตายมึงกับปู
ได้ยินใช่ไหม
ไม่ได้ยิน
นั่นไม่เสียงหมา
เออเหมือนกันนะหมากับไอ้พวกนี้ก็เหมือนกันนะ
One enemy remaining.
เฮ้ย
ซ้ายสอง
เอ๊ะอึดจังเลย
โอ้ยอยู่ด้านหลัง
เฮ้ย
สวย
เอ้า
เออ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เกมเว้ย
Remember, stay out of the fire.
จาเมสที่เกมเหี้ย
แล้วมันอ่อนให้เราก่อนแล้วมัน
เป็นไปได้
เอาไม่ต้องไม่ต้องไอ้ปูไอ้ปูเล่นปูเล่นปูเออสวย
200ก็
Welcome to my world.
ไปดีกว่า มันไปวางที่ไหนวะ
มันปิงมันปิง ไม่ปิงวะ ออฟเหรอ
เอาเดี๋ยว
ไปเถอะไปเถอะอย่าวัดเอาออฟเลยอย่าวัดกับออฟเลย
อย่าเลย
จะวัดก็วัด ไปเถอะไปเถอะไปเลย
มา โอ้โหย
กลับกลับ
ไหนรอเหี้ย
ไปเอไปเอ
Enemy spotted B.
โอ้ยเกือบยิงไม่โดนป๊อกป๊อก
โดน
ไปบีก็ได้ ถ้ามึงยิงได้ก็ไปบี
ป๊อกมานี่ป๊อก
เอลงแล้ว
เออ
ดูไว้ smoke ไว้ก่อน smoke ไว้
สโมกตรงไหนอะ โอ้ยแฟงมีตัวหนึ่ง
ตรงไหนอะ
ข้างใน โอ้โหเฮียไม่
ไม่เหี้ย
Spike down A.
ทีม นี่ควายนี่เหี้ย
30 seconds left. Player standing.
โอ้เหี้ย
เรียบร้อย ไอ้กัดเก็บหมด กัดเอ็ดกัด
กูไม่มีกระสุน
skill X มีอยู่เพื่อน โอ้นิดเดียว
โอ้ย